เนี่ยพี่ดูดิบอกว่ายอดขายได้น้อยแม่งเอาเงินส่วนของผมไปอ่ะ
โหพี่ ยอดขายกับยอดโดเนท ที่เขาให้มาทั้งหมด ก็เป็นเพราะผมนี่แหละ แฟนคลับผมทั้งนั้น
เอองั้นมึงก็ทำคนเดียวไปเลยกูไปละสวัสดีครับพี่
ดีครับ ไอ้ พี่รู้นะ ว่าไอ้มีปัญหาเรื่องการแบ่งเงินกับไอ้มาร์คมันอะ คืองี้เว้ย Yaoi Academy ของเราเนี่ย ปล่อยให้คู่จิ้นแบ่งเงินกันเองก็จริง แต่ การแบ่งมันต้องยุติธรรมดีวะ เข้าใจปะ ถึงแม้ว่าเงินทั้งหมดอะ จะได้มาจากแฟนคลับของไอ้คนเดียวก็เหอะ แล้วไอ้มาร์คไม่พอใจจนเดินออกไปแล้วเนี่ย ทีนี้เอาไง
ผมไม่เอาไงหรอกครับ ผมจะไลฟ์ขายของคนเดียวครับ
โอเค งั้น ส่วนแบ่งจากการขายอ่ะ พี่ขอเพิ่มจาก 30% เป็น 50% แล้วกันนะ
อ้าว อะไรวะพี่ หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่างี้แหละ คุณลืมในสัญญาของเราแล้วเหรอ ฮะ ผมหาคู่จิ้นให้กี่คนกี่คน แม่งก็มีปัญหาหมดอ่ะ คุณไปหามาเองแล้วกันคู่จิ้นอ่ะ ใครส่วนแบ่ง กล่าวตามนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิพี่
กฎต้องเป็นกฎ ตามนี้ ไปหาคู่จิ้นมา
ไงเฟรม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไอซ์สวัสดีครับ
สบายดีเปล่า
สบายดีครับ ก็ ช่วงนี้กำลังเข้ามหาลัยอยู่ครับ
อืม
แล้วพี่ไอซ์ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้พี่เหนื่อยหน่อยวะ พี่ก็เลยจะจ้างเราอะ ไปทำงานด้วยนี่แหละช่วยยกของแพ็คของอะไรเงี้ย
ได้เลยพี่ แล้ว ได้เลยครับ ช่วงนี้ผมกำลังหาเงินเข้ามหาลัยอยู่พอดีเลยครับ
อืม
แล้วเรื่องค่าแรงล่ะครับพี่จะให้ผม เท่าไหร่
ค่าแรง พี่ให้เลยวันละ800
800เลยเหรอพี่ โคตรเยอะ
เฟรมขยันทำงานแบบเนี้ย ก็ควรได้ค่าแรงเยอะๆแบบนี้แหละถึงจะคู่ควร
ขอบคุณพี่มากครับขอบคุณมาก แล้ว พี่ให้ผมเริ่มงานวันไหนดีครับ
อืม วันนี้เลย เดี๋ยวไปบ้านพี่ เดี๋ยวพี่สอนงานให้เลย
ได้เลยพี่ ได้เลย เดี๋ยววันนี้ผมเคลียร์คิวให้พี่ทั้งวันเลยพี่
โอเคงั้น เดี๋ยวพี่บอกรายละเอียดงานให้คร่าวๆก่อน
โอเคได้
โอเคนี่นะ Y Academy นี่อันนี้
อ่า
เป็นโปรไฟล์ของพี่ใช้ครับพี่ Silver Superstar พาทีมปัง อ่ะนี่ อันนี้ Y Academy อันนี้เป็นประวัติบริษัทพี่อะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจหรอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ โอเคแต่ที่สำคัญก็คือนี่ ตัวนี้เลย
อ่าตรงนี้
ช็อกโกแลตบาร์ลดน้ำหนัก เนี่ยคือพี่จะไลฟ์ขายใช่ไหมพี่จะจัดโปรโมชั่นอะไรบาร์อย่างเงี้ยอ่ะเราก็เตรียมจดออเดอร์ไว้ ลูกค้าสั่งมากี่ออเดอร์1ออเดอร์2ออเดอร์เราก็จดไว้1 2 3 4
บ้านพี่ใหญ่มากพี่ figure ของจริงด้วย โอ้ ของจริง เออพี่ครับ แล้ว พี่ทำมานานแล้วเหรอครับ
พี่ทำมา2 ปีแล้ว ทำจนซื้อตึกนี้ได้อะ
เก้าอี้โคตรสวยอะพี่ ผมขอลองนั่งได้ไหม
เชิญเลย
ขอบคุณครับ โคตรนุ่ม เออ พี่ครับ แล้วของที่พี่ให้ผมมาแพ็คอะครับ อยู่ไหนครับ
อ๋อ พี่ลืมไปเลยว่า พี่ไปส่งของหมดแล้วอ่ะ
อ้าว
งั้นมาไลฟ์กับพี่ดีกว่า
ผมทำไม่เป็นพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บอก มาเตรียมตัวเลย เดี๋ยวพี่สอนเอง
ได้
พี่ไลฟ์แล้ว
ครับ ได้ครับ
พร้อมนะ
ครับ
สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับไอซ์อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่เหมือนเดิมนะครับผม มีคนมาไลฟ์คู่กับไอซ์นั่นเองนั่นก็คือน้องเฟรมครับผม
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับเป็นน้องชายพี่ไอครับ <laughs>
ใช่แล้วครับผมน้องเฟรมเป็นน้องชายที่ผมรักมากๆเลยนะครับ โอเคครับวันนี้ผมมีสินค้าใหม่มาขายนะครับนั่นก็คือ ช็อกโกแลตบาร์ลดน้ำหนักนั่นเองนะครับผม วันนี้ผมจะจัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ไปเลยครับ
ครับ
เฟรม
ครับพี่
พี่ขอ QR code รับเงินหน่อยดิ พี่จะสแกนจ่ายนะ
อ๋ออ๋อ ได้พี่ แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
พี่ เราตกลงกันที่800ไม่ใช่เหรอครับ
ทำไม ไม่พอใจเหรอ
ใช่ที่ไหนแล้วพี่ พี่โอนมาให้ผมตั้ง1,000แน่
วันนี้ ยอดขายมันดี พี่ยกเครดิตให้เราเลยนะ ทั้งยอดขาย ยอดโดเนทอะ พี่ก็เลยคิดว่า เราควรได้มากกว่า800อะ
ขอบคุณพี่มากครับ ขอบคุณพี่จริงๆพี่รู้ปะ ผมทำงานกับพี่แค่วันเดียวอ่ะ ผมได้เงินเยอะกว่าทำงานช่วยแม่3 วันแน่ เออ แม่ผมทักมาแล้วอ่ะพี่ ผม ต้องไปก่อนแล้วอ่ะ
อ๋อโอเค
ผมไปก่อนนะ
โอเคโอเค
สวัสดีพี่สวัสดีครับไปก่อนนะ
ฮัลโหล ไอ้ติ๋ง วันนี้กูได้คนเดียวเลยเว้ย 80,000 ไอเด็กนี่ท่าทางไม่โง่เว้ย เชื่อคนง่าย เมื่อกี้นะ กูให้แค่1,000 ขอบคุณกูแทบตายเนี่ย เออ กูจะโทรมาบอกมึงแค่นี้แหละ คืนนี้เจอกันเว้ย ร้านเดิม กูเลี้ยงอย่าลืมพาสาวมาเยอะนะเว้ย เออแค่นี้แหละ เออ 80,000ดูยอดหน่อยสิ โห ยอดอย่างเยอะ อีก
มาพี่มาพี่ผมพร้อมละพร้อมละ
เอามาน้องรักมานั่งเลยนั่งเลยพี่กำลังจะไลฟ์พอดีเลย
ได้เลยพี่
มานั่ง จดไหมได้ครับโอเค สวัสดีครับคิดถึงไอซ์กันหรือเปล่า วันนี้ ผมขอฝากน้องชายของผมด้วยนะครับ น้องเฟรมสุดหล่อน้องเฟรมคนดีคนนี้คนเดิมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมเฟรมนะครับ วันนี้เรามีโปรเหมือนเดิมนะครับช็อกโกแลตซื้อ1แถม1นะครับ
ใช่ครับ
โอ้ขอบคุณสำหรับ donate ครับขอบคุณครับ
หาเสื้อหนาๆ ให้น้องใส่ดีไหมคะ สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย เป็นไรหนาวเหรอ
นิดหน่อยพี่นิดหน่อย
โอเคครับ ไอ้น้องชาย นี่ ขยับไป โอเคนะครับ
เนี่ยทุกคนดูไว้นะครับพี่ชายผู้เสียสละยอมหนาวตายแทนน้องนะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ donate คุณครามนะครับ1 บาทนะครับ พวกสาววายสมองไหล ตื่นเต้นอะไรกัน ถ้ามันหนาวนักทำไมไม่ไปเพิ่มอุณหภูมิแอร์ โอ้พี่ แรงจัง
เฮ้ยไม่เป็นไรนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะบล็อกคุณคลามให้นะครับผม เรียบร้อยครับ โอเคครับวันนี้ ผมจะมาจัดโปรโมชั่นซื้อ1แถม1ครับผม เฉพาะไลน์นี้ไลน์เดียวนะครับผม1แถม1นะครับใครซื้อไปแล้วขอบคุณมากๆนะครับผม
โอ้ ขอบคุณคุณสุชัดครับที่ซื้อขนมไปนะครับ
ครับ ใครซื้อไปแล้วเดี๋ยวผมจะขอบคุณด้วยการจุ๊บ น้องนะครับผม โอ้ยขอบคุณมากๆครับผมที่ซื้อไป อีกที่ ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ โอ้ วันนี้มาทำงานแต่เช้าเลย ขยันจริงเฟรมน้องรัก
นิดหน่อยพี่
ของล็อตเมื่อวานส่งหมดแล้วเหรอ
ส่งหมดแล้วครับ เออ พี่ไอพี่ ผมอะ เก็บตังค์จะจ่ายค่ามหาลัยได้แล้วนะพี่
เฮ้อดีละ เออเมื่อวานตอนไลฟ์อ่ะ ไอคนที่แชทด่าไม่ต้องไปใส่ใจหรอกนะมันเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ ผมไม่ได้ใส่ใจแล้วอะพี่
เฮ้ย เฟรม
ครับ
ทำไมบ้านนี้มันได้ไป60กล่องวะ ไอคนเมื่อวานมันสั่งแค่กล่องเดียวไม่ใช่หรอ
ฮะ
ทำไมเฟรมส่งไปให้มัน60กล่องอะ
ไหนอะพี่ ผมขอโทษพี่
ทำงานช่วยอย่างวะ60 กล่องเนี่ยยอดหลายหมื่นเลยนะเว้ย
ผมขอโทษจริงๆพี่ เดี๋ยวผมจะชดใช้ให้นะครับ
ชดใช้ หน้าอย่างมึงนี่นะ จะมีปัญญาชดใช้อะไรให้กู ยอดตั้งหลายหมื่นมึงมีปัญญาหายกูเหรอ กูว่านะ มึงกลับไปขายน้ำปั่นกับแม่มึงไป ทำงานกับกูได้ไม่กี่วัน ทำกูเสียหายหมด กูว่านะ มึงไม่ต้องเรียนหรอกมหาลัยอ่ะก็ไปเลี้ยงควายนู่น
ก็ผมไม่รู้นี่หว่าพี่ ผมผิดพลาดผมก็ขอโทษแล้วไง ผมก็บอกว่าผมจะชดใช้ให้อ่ะ แค่นี้ทำไมต้องด่าด้วยวะ ผมมาตรงเนี้ยก็เพราะว่ามาช่วยพี่นะเว้ย ผมก็เหนื่อยไปนะเว้ย แล้วถ้าพี่เก่งมากนะ พี่ก็ทำคนเดียวไปเลย ผมแม่งไม่เอาแล้ว โลกไม่ได้หมุนรอบพี่นะเว้ย
เฮ้ยเฟรมเฮ้ยเฟรม
ขอบคุณที่รับชมคอนเทนต์ของพวกเรานะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ใหม่ๆจากพวกเรานะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมก็ช่วยส่ง Super Thanks หรือกดสมัครสมาชิกระดับรายเดือนระดับ Economy Class Business Class ให้พวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าใครที่เป็นสายเปย์นะ อยากเปย์ผมโดยตรงก็ฝากสมัครสมาชิกรายเดือนระดับ First Class ให้ด้วยนะครับผมรอการสนับสนุนจากทุกคนอยู่นะครับ Thank you for watching our original content. Please press like, share, subscribe to our channel. And if you want to support us, please donate us or join our YouTube channel membership. Thank you so much. Goodbye. I love you.